สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นี่มันพรีเวดดิ้งชัดๆ ใช่ไหมวิ ฮั่นจียอนเที่ยวเขาใหญ่ ถ่ายภาพจนมีคนแซวแบบนี้ ฮั่นจียอนคู่รักนักร้อง คบหากันมานานกว่า ห้า ปีแล้ว มีโมเมนต์น่ารักน่ารักสวีทกันบ่อยๆ แถมหนุ่มฮั่นก็เดินหน้าสร้างอนาคต ทำงานหาเงินอย่างแข็งขัน จนสร้างบ้านหลังโต ไว้รอวันวิวาห์ ซึ่งทั้งคู่เคยออกมาเปิดเผยว่าแอบคบกันมากว่า สอง ปี ก่อนที่จะเปิดตัว โดยฝ่ายหญิงเดินหน้าจีบก่อน แต่ถามว่าจริงๆ ต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันมานานแล้ว แต่ยังไม่มีใครชัดเจนในความสัมพันธ์ ฝ่ายหญิงเลยลุยหน้าลองแหย่ชวนเที่ยว แล้วฝ่ายชายก็มาด้วย เลยเป็นความมั่นใจ แต่ที่ฝ่ายชายยังไม่เอ่ยปากจริงจัง เพราะอยากสร้างโมเมนต์ประทับใจ โดยไปขอจียอนเป็นแฟนที่เกาหลีนั่นเอง ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนกันไปเที่ยวเขาใหญ่ พร้อมถ่ายภาพอัปเดตมาฝากแฟนๆ แต่ฟิลภาพนั้นขาวละมุนมาก จนแฟนๆหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่เป็นภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่านะ เลยบอกว่าผมนี่รอลุ้นเฮเลยครับพี่น้อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ